สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับผม จะมากินขนมจีนน้ำยาปลาทูหมูสับครับ มื้อนี้น้ำยา กะทิปลาทูนะราดลงเลยครับ นี่หมูสับเลยครับผม นี่ตอนหมูสับ ใส่น้ำเยอะๆครับผม นี่ ของแซ่บของนัวครับ หัวปีกล้วย ใบ โหระพาถั่วงอกกับพริกทอดกรอบๆครับ มาคนเข้ากันครับจานใหญ่ๆเลยครับผม มา น่าแซ่บครับ พริกแห้งทอดกรอบครับ แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อครับผมสวัสดีครับ